Ayutthaya เมืองมรดกโลก เป็นแหล่งท่องเที่ยวคุณภาพ น่าเรียนรู้ น่าอยู่ น่าลงทุน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 อำเภอ 209 ตำบล มีพื้นที่ทั้งหมด 1,579,900 ไร่ มีพื้นที่ทางการเกษตรคิดเป็น 56% ของพื้นที่ทั้งจังหวัด โดยเรียงลำดับตามพื้นที่ปลูก มากที่สุดเป็นนาข้าว รองลงมาเป็นไม้ผล พืชผัก ไม้ยืนต้น ไม้ดอกไม้ประดับ พืชไร่ และสมุนไพร พืชเศรษฐกิจที่สำคัญประกอบด้วย ผักบุ้งจีน กล้วยน้ำว้า มะม่วง และกล้วยหอม มีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรทั้งหมด 16 ศูนย์ แปลงใหญ่ 36 แปลง วิสาหกิจชุมชน 402 แห่ง กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร 99 กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพ 88 กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร 94 กลุ่ม Smart Farmer 2,622 ราย Young Smart Farmer 224 ราย และมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทั้งหมด 20 แห่ง อัตรากำลังทั้งหมด 151 อัตรา และมีอัตราว่างในส่วนของเกษตรอำเภอ 4 อัตรา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร 2 อัตรา การขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรด้วย Ayutthaya โมเดล มีการปรับ mindset เจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงาน การวางระบบคนด้วย CREST พัฒนาความรู้ ความเป็นผู้นำ EQ ทักษะ และจิตวิญญาณการเป็นนักส่งเสริม การวางระบบงานด้วย PDCA และสามารถตรวจสอบความโปร่งใสได้ด้วย ITA ในส่วนของงานสำคัญคือการขับเคลื่อนงานสินค้าเกษตรปลอดภัยพระNakhon Si Ayutthaya พบว่ามีเกษตรกรได้รับ GAP 191 ราย และมีได้รับอินทรีย์ 1 ราย จึงนำมาสู่เป้าหมายเชิงรุก 1 นวส 3 แปลง GAP โดยอาศัยการถ่ายทอดความรู้เพื่อเข้าสู่มาตรฐานเกษตรปลอดภัย การติดตามเยี่ยมเยียนตามระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System การเพิ่มโอกาสทางการตลาดให้กับเกษตรกรรายย่อย การเชื่อมโยงตลาดกับภาคเอกชน การจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัย การจัดกิจกรรม press tour เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งผลิตพืชปลอดภัย และในสิ่งที่ต้องการรับสนับสนุนคือการแต่งตั้งอัตรากำลังให้เต็มทุกอัตรา และการปรับปรุงสำนักงานที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม